โอ้ย พ่อปวดหัวเลย เขาไปดูนก นกเอ้ย นกเอ้ย นกเอี้ยง นกเอี้ยงอยู่ไหน นกเอี้ยงเอ้ย นก นกอยู่ไหนเนี่ย นกเอ้ย มาเกลียวหน่อยเร็ว เกลียวลุกไม่ขึ้น เกลียวลุกไม่ขึ้นแล้ว พลังหมด อืส เปิดม่าน เปิดม่าน เปิดม่านหน่อย เปิดม่านให้เกลียวหน่อย ช่องอยู่ตรงไหน ช่องอยู่ตรงไหนเนี่ย ช่องอยู่ตรงไหน หาช่องดูนกหน่อย แหวก
มันไปกกลูกไปหมดแล้ว
นก นกเอี้ยง นกเอี้ยง แหวกหน่อย แหวกม่านหน่อย จ๊ะเอ๋ มีนกไหม
นกไปกกลูกมันแล้ว มันหลับแล้ว
นกอยู่ไหน มันมืดแล้วเนี่ย ทิ้งตัวลงมา
อืมหัว เอา เอาลูก อืมวายวาย
เฮ้ย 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 ไอ้เจ้า
ไหนไหนยายจกช่วยดูดิไหนไหนลูกไหนจกไหน
เฮ้ยเฮ้ย
ไหนไหนลูกเอ้า ไหนอะไหนจกไหน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ก็ขนลุก
เดี๋ยวก็
น่ะ
<laughs>
เฮ้ย อืออือ
อืม ไหนไหน
เปล่าเอ้ยไปไปเลิกสี่โมงเย็น
เนี่ย เนี่ยเลาะเห็นไหมเอ้า <laughs> ล้มเลย น้อย
ทิ้งหน่อยทิ้งหน่อย
ทิ้งน้อยทิ้งน้อยทิ้งน้อย
ทิ้งหน่อยทิ้งหน่อยทิ้งหน่อย
ทิ้งน้อยทิ้งน้อยทิ้งน้อยตบมือนี่ดูดิ
อือฮึ
อ้าวทิ้งน้อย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 
ทำสิ
เฮ้ย เฮ้ยจก จกน่ากลัว จกน่ากลัว
โอ้ย ทุบเลย ทุบเลยทุบไปจกเลยอุ้ย
เออ
ทุบเลย เป็นจะไม่หลอกว่า
เฮ้ยนี่นี่หนูเฮ้ยเฮ้ยชวนเอาแล้วเอาเอามาแล้วโอ้โอ้
โอ้ โอ้ โอ้
ของมันเนี่ยเนี่ย
โอ้
เนี่ย
อืม
เนี่ย
อืม
ของมันเนี่ย
โอ้ย
อืม
โอ้โอ้
ไอ้ไอ้จกไอ้
โอ้ เอาแล้วโอ้โอ้
ยาย
เอาเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยไอ้จก
เออเออ
เฮ้ย
เออเออ
ไม่เอา
จับมาเลยจับกลับนี่
ไม่เอาไอ้จก
โอ้โห
เออเอามาโลกเลยแหละ
มีแล้วมีแล้วมี
อ่านหนังสือเหรอ อ่านหนังสือนิทานเหรอคะ อ่านหนังสือนิทานเหรอ หืม นอนอ่านไปเลยเหรอคะ นอนอ่านนิทานเลยค่ะ ลาลาลาอันหนำลำลำโชว์ หน่อยช้าหน่อยช้าหน่อยหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อยอ่ะหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อยหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อยหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อย อ่ะหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อยหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อย แพมเพิร์ส แพมเพิร์สใครเนี่ย แพมเพิร์สใครเนี่ย อ่ะแพมเพิร์ส อ่ะ อ่ะ ฝนตกเหรอคะมิเกล ฝนตกเหรอ ใช่ไหมฝนตกเหรอคะ อะไรอ่ะ เฮ้ย จิ้งจก จิ้งจก มีจิ้งจกไหม มีจิ้งจกอยู่ไหมคะ จึงจึงจึง จึงจึงจึง จึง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 
สปสชมีความยินดีในการรับเรื่องนี้
โรเบิร์ต
ที่จะผลักดันเพื่อให้ผู้ป่วยซึ่งเป็นผู้มีสิทธิบัตรทองสามสิบบาท
เหรอ โรเบิร์ตเหรอ ไม่ใช่ไอ้เบิร์ดเหรอ
ได้รับการรักษาที่ดีอย่างมีคุณภาพและมาตรฐาน
ระวังระวังเหยียบน้องนะ
โดยที่ผ่านมาสปสชได้มีการดำเนินการบรรจุเพิ่มสิทธิประโยชน์รายการยาใหม่อย่างต่อเนื่อง
แล้วมันไม่ขี่วะมันจุงทำไมวะ
ที่ทางสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทย สปสชจะต้องทำหนังสือสอบถามไปยังคณะกรรมการพัฒนาบัญชียาหลักแห่งชาติก่อน
นี่มันเอามาเรียกแล้วมันก็บอก เป็นเป็นบ้าบ่ครับ เป็นบ้าไหมครับ เป็นบ้า
ว่าได้มีการพิจารณารายการแล้วหรือไม่
บ่บ่เป็นบ้า
ซึ่งอาจอยู่ระหว่างดำเนินการ กันและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อเด็กและเยาวชน ทั้งในระดับจังหวัดและระดับชาติ นำไปสู่การกำหนดนโยบายการพัฒนาเด็กและเยาวชนระดับชาติ รวมทั้งมีส่วนร่วมในการร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการ และร่วมติดตามประเมินผลในการดำเนินกิจกรรม เพื่อพัฒนาศักยภาพตนเอง ชุมชนและสังคม รวมถึงได้บูรณาการทำงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน โดยมีการคัดเลือกประธานสภาเด็กและ
โอ้
เออเทแม่งเลย
เยาวชนแห่งประเทศไทย
หัวใครโดน
เพื่อทำหน้าที่เป็นผู้นำในการ
หัวน้องไง
ไม่ใช่หนัง
ขับเคลื่อนงาน ส่งเสริมกิจกรรม
เหรอ
พัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชน
อุ้ยหาโดนอีกว่ะ
และสร้างสรรค์สังคม
โดนอีก เอ้ย
ตาศักดิ์เขาไม่มาอยู่ตรงนู้นก็เลยต้องมาอยู่นี่
ใช่ก้อนปะ ใช่ก้อนปะลูก
อยู่กับป้า ก็จะรัดมันเป็นคนคอยดู โตแล้ว มันเป็นโรคไอ้นั่นน่ะ เด็กเด็กมันนี่อ่ะเป็นโรค ไอ้พุ่มพวงอ่ะโรคแพ้ภูมิตัวเอง
เป็นเพราะวัคซีนมั้ง โควิดอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะพี่หม่อนเป็นมานานแล้วนะ แต่เขากินยากินทีนึงยาเป็นฝ่ามือเลยโรคเนี้ย เดี๋ยวนี้โรคโรคพุ่มพวงมันรักษาหายแล้วไงโรคแพ้เหมือนกินยาให้มีภูมิคุ้มกันขึ้นมา
โอ้โอ้โอ้ เอเซ็กซี่เลเด้ โอ้โหลำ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 
พี่หม่อนเวลาเป็นเยอะๆบวมหูน่ากลัวจังเลย
เอ
ตัวบวม
เซ็กซี่เลเลเล
โฆษณาเยอะ
โอ้โอ้โอ้ลำลำลำเลย ลำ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 เออ เออ โอ้ย
ทำไมอ่ะ
อืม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 โมโหแล้ว
แม่แม่แม่ แม่
เออไปแกะตามันไง
แคะลูกตาเออ
แกะตุ๊กตาของไอ้ของบ้านชนนามันแกะได้อะมันดึงออกมา
อื โอ้ โอ้
เขาร้องอย่างนั้นเนี่ยเพลง
เปลี่ยนฐานให้มัน
เดี๋ยวนี้ไปไม่ทันยาว
บอกผมเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
เนี่ย
ถ้ากิ่งมีอะไร กิ่งจะรีบบอกคุณไบร์ทเลยนะคะ
ฝันดีนะครับ
ฝันดีเช่นกัน
ดูการโย ขนาดนั้นเลยว่า
โยนทำไมอ่ะ
ไปไหนล่ะ
โยนโยนโยนไปข้างหลัง
หลังไหน
แขนเนี่ยแขน แขน เนี่ยเนี่ยไม่ เดี๋ยวหันหน้ามาเว้ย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 
ขอโทษด้วยนะคะที่มาไม่ให้ซุ้มให้เสียง คุณกิ่ง
ลุกนะ ไม่ยืนนะยืน อ่ะยืนสิยืนสิลูกยืนสิยืนยืนยืนเลยยืนเลย
ยืนยืนยืน
อย่าลืมนะ
ขัดใจ
ขัดใจนะ จะลืมนะ
น่ะน่ะฮะ
จะลืม จะลืมแล้ว จะลืม
เดี๋ยวลื้อลื้อไปลื้อมานะล่วงมาหมดเลย
นนเอาละ
ข้างบนมันนิดเดียวพี่
ข้างบนมันไปทางไหนไม่ได้เนาะ
ไปทางไหนก็ดัก
เออใช่เลย
เฮ้ย
อีนี่มันไปโน่นไปนี่เดี๋ยวดึง
นี่ไหนวะ
เดี๋ยวล่วงมา
หนูจับไว้อยู่
เดี๋ยวล่วงมาคลึบเลยนะ
หนูจับไว้อยู่
เดี๋ยวพังน่ะ
นะพัง
บอม กลับก่อนดีกว่า เดี๋ยวแม่ลิงน้อยจะว่า
โอ้ยพี่เขาอยู่ในโน้นไงล่ะ
ใช่
โอ้โห น้องก็
เอาไว้แล้วจับไว้ก่อนเลยตรงนี้
เรียบไปนิดนึง นะรู้สึกไหม
ไปนู่นแล้ว
เออแต่เราอาจจะปรับตัวหนังสือให้มันอาจจะดูขึ้นมาอีกนิดนึงอ๋อได้ได้
มีแต่คนเรียกก็ไม่ได้หันไปทางไหน
สีให้มันสว่าง นิดนึงนิดนึงแต่แต่มันดูดีนะ
ไอ้
เอ้ยเล่นไปแล้ว
ไอ้ลูกไอ้สายไฟลูก
เสื้อฟ้าเนี่ยใช่
เดี๋ยวว่า
เดี๋ยวผมมานะ
ไม่ทันเลยนะจับไม่ทันเลย
ไว
แต่พ่อมันอยู่ตรงนี้ อะไรลูกอะไร พี่นนท์ล่ะพี่นนท์น่ะพี่นนท์อยู่ไหน ฮะ ดูพี่นนท์สิ ดูสิอยู่ที่ไหนวะน่ะ พี่นนท์น่ะอยู่ไหน เออ
ไม่ได้ไม่ได้อย่าไปแค่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาไม่สวยนะเอองั้นไปเข้าห้องน้ำก่อนดีไหม
ไม่กล้าเข้านะ
กิ่งโอเคแล้วค่ะ
ก็แล้วมันหยอดเล่นมัน
ใช่สิ
โอเคนะเอองั้นงั้นนี้ไปกับพี่แป๊บนึงนะ
จับก่อนเลยอันดับแรกจับก่อนเลย เอ้ย เอ้ยอะไรอยู่ข้างในวะอุ้ ดึง ดึงนี่ว่าดึง
กิ่งจ๊ะอันนี้คือ
ไหนแล้วเขาไหนแล้วไงน่ะ
นี่อยู่นี่
แก้ว
ไอพี่มันเข้าไปอยู่ในนู้นแล้ว ยืนน่ะเดี๋ยวนะยืนไหมน่ะไม่น่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
ยืนน่ะไม่น่ะ
เฮ้ย ตัวอะไรวะ
แรงๆปลาตัวเล็กๆ เข้ามาตีแปลง ตัวหนึ่งฟันดำ ตัวหนึ่งฟันแดง เข้ามาตีแปลง ฟันแดงฟันดำ โยนยาวเอ้ยค้างคาวกินกล้วย รับน้องไปด้วย ช่วยกันโยนยาวเอ้ย
พี่หน่อยเร็ว
อยากเล่นกับน้องมากกว่า ไม่เอาอ่ะมาวันก็
อยู่ว่างๆแล้วก็มา
นั่นนะน่ น่ะ มานี่แล้วเนี่ย มา อ๋อ
เรียงลากโต๊ะ
มันใช่อย่างเนี้ยมันใช่คนนะ มันใช่คนนะ มันใช่คนนะ
เฮ้ยเฮ้ยมีคนมา มีคนมา มีคนมา ติ้ง ติ้ง เฮ้ยเฮ้ย ติ้งหลังตั้งหลังตั้ง ติ้งหลังตั้งหลัง อะไรฮะ
อ่ะหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อยหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อยหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อย
เอาตีล
หน่อยช้า
เอาตีลำแทน
หน่อยช้าหน่อยช้าหน่อย ดีมากมาย เราภาคภูมิใจ
ำนอนแน่เลย
เป็นลูกเมืองสิงห์
นอนแน่เลย โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้
เดี๋ยวยุงกัด